สวัสดีครับพบกับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์สาขาสตึกนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ อำเภอจอมบึงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาส่ง ลูกค้านะครับ เป็นชุดประกอบส่ง 1,500 วัตต์ 4 แผงโมโนนะครับ ชุดนี้นะครับทางเราก็จะมีทีมช่างมาช่วยติดตั้งนะครับ ลูกค้าซื้อเหล็กซื้อท่อเองนะครับ เพื่อทำโครงสร้างและก็ หย่อน submerse นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ทางเราก็จะเขียนรายละเอียดไว้แบบนี้ ว่าวันที่เท่าไหร่รับประกัน 2 ปีนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ครับ ตัวนี้ลูกค้า อยากได้เป็นตู้ กันขโมยนะครับ ทางเราก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เก็บสายก็ ประมาณนี้ครับ เพราะชุดนี้เป็นชุดประกอบส่งนะครับ เราก็จะทำให้ไม่ดูรกรุงรังนะครับ ตอนนี้น้ำไหลนะครับ ไม่มีแสงนะครับ ฝนฟ้านะครับ ตัวนี้ลงไปที่ 60 เมตรนะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ ลูกค้าแกก็จะนำน้ำมาดันขึ้นแท้งนะครับ แต่ตอนนี้แท้งแกยังไม่ได้ทำครับ แกกำลังให้แมคโครขุดนะครับ อันนี้เป็นที่วางแท้งนะครับ พื้นที่ตรงนี้แกก็จะปลูกทุเรียนนะครับ พันธุ์กระดุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปลูก เตรียมจะปลูกทุเรียนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ